วันนี้เรามาร่วมกิจกรรมของทางสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จัดกิจกรรมพิเศษ Business Matching ครั้งที่ สิบ วันนี้เป็นกิจกรรมที่เยี่ยมชมบริษัท ทัส อินทีเรีย จำกัด โดยมีคุณสิทธิพลผู้สมบูรณ์ ประธานโครงการ Business Matching กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรม มีคุณวิดาพรจิรางกูลวัฒนา Ex-MBA KU รุ่นที่ ยี่สิบแปด เป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับ พร้อมทั้งแนะนำประวัติความเป็นมาของบริษัท และบอกเล่า พร้อมทั้งอธิบายถึงการทำงานกับผู้ประกอบการที่มีชื่อเสียง ในการทำธุรกิจของบริษัท ทัส อินทีเรีย จำกัด ทั้งในอดีตและปัจจุบัน กิจกรรม Business Matching มี สอง ส่วนด้วยกัน ส่วนที่ หนึ่ง เปิดโอกาสให้สมาชิกที่ไปร่วมงาน ได้แนะนำตัวเอง แนะนำบริษัท แนะนำธุรกิจ เพื่อให้สมาชิกที่เข้าร่วมได้ทราบได้รู้จัก เพื่อประชาสัมพันธ์ตนเอง และบริษัทสามารถให้เกิดการค้าขาย และเชื่อมโยงธุรกิจกันได้ ส่วนที่สอง คือการเยี่ยมชมธุรกิจของสมาชิก เพื่อทราบถึงความเป็นมา วิสัยทัศน์ พันธกิจของบริษัท วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณบุญเลิศ มหาวิเศษศิลป์ ที่ได้ออกมาแชร์ประสบการณ์ ภาพรวมธุรกิจ ทัส อินทีเรีย รวมถึงการเผชิญกับวิกฤต และการวางแผนงาน ในการพัฒนาเทคโนโลยีที่ทางบริษัทได้ดำเนินกิจการมา เพื่อให้พี่ๆน้องๆชาว Ex-MBA ได้รับทราบข้อมูล เพื่อเป็นความรู้ในการนำไปประยุกต์ใช้ในสภาวะเศรษฐกิจยุคปัจจุบัน พร้อมทั้งถามตอบคำถามในมุมมองต่างๆ ที่พี่ๆน้องๆสงสัยและในช่วงท้ายได้รับเกียรติจากตัวแทนสมาคมปริญญาโทสำหรับผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ กล่าวขอบคุณ และร่วมมอบของที่ระลึกแก่ผู้บริหารบริษัท ทัส อินทีเรีย จำกัดอีกด้วยค่ะ
วันนี้นะครับก็รู้สึกอบอุ่นมากนะครับที่ได้เจอกับพี่ๆน้องๆนะครับ Ex-MBA KU ที่มาร่วมงานนะครับ ซึ่ง ผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเราได้ประโยชน์มากๆนะครับจากการที่มา ร่วมงานนี้นะครับ เนื่องจากว่า พี่บุญเลิศนะครับเจ้าของ ทัส อินทีเรีย เนี่ยนะครับก็มีประสบการณ์อันยาวนานนะครับ ซึ่งมีความเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับธุรกิจของทุกๆท่านนะครับ สามารถนำความรู้นะครับแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยไปใช้ได้ อย่างดีทีเดียวนะครับ
Business Matching ครั้งนี้ครับผมมาเป็นครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจมากนะครับ ก็ได้มาพบกับเพื่อนๆ แล้วก็มาพบกับพี่ๆน้องๆต่างรุ่น ก็ทำให้เรารู้จักคนมากขึ้นเป็น connection ที่ดีนะครับ อย่างการที่เราเข้ามาเรียน Ex-MBA KU นี่นะครับ เราก็ได้รู้จักคน มากมายหลายตา นะครับรู้จักคนที่ มีธุรกิจที่ไปด้วยกันได้นะครับ
สำหรับวันนี้นะฮะสิ่งที่ได้จาก Business Matching นะฮะหลักๆเลยเนี่ยคือเราได้พบปะนะครับพี่ๆแต่ละท่านนะฮะใน X รุ่นที่แบบอยู่ห่างจากเรามากๆเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพี่เลขตัวเดียวต่างๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเป็นรุ่น สามสิบสี่ เราก็จะเป็นยังถือว่าเป็นน้องใหม่อยู่นะครับได้มีโอกาสได้รับฟังประสบการณ์นะครับผมจาก พี่นะครับผมใน X รุ่น สิบห้า ในวันนี้นะครับผมที่ ทัสค์ อินทีเรีย นะครับผมซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับผม
วันนี้รู้สึกยินดีมากครับที่ได้มางาน Business Matching นะครับที่ ทัสค์ Interior นะครับผม วันนี้เราได้มาเจอกับรุ่นพี่นะฮะรุ่นพี่ต่างๆ แล้วก็ที่ทำธุรกิจด้านต่างๆ รวมถึงได้ฟังประสบการณ์นะฮะที่เราหาจากที่ไหนไม่ได้นะครับ จากท่านประธานบริษัทนะฮะทำให้เรามีมุมมองต่างๆ ที่ไม่อยู่ในแค่ในทฤษฎีในหนังสือนะครับ แล้วก็สามารถจะ นึกถึงในสิ่งที่เราจะต่อยอดในธุรกิจต่อไปในอนาคตได้ครับผม
วันนี้เราก็เหมือนได้เปิดโลกของเราอีกโลกหนึ่งด้วยว่าอ้อหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็มีธุรกิจนะคะที่สามารถมา matching กับเราได้ วันนี้ก็ถือว่าเราได้มีโอกาสที่จะเปิดโอกาสอันนี้นะคะร่วมกับผู้อื่นด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ยก็อยากจะบอกว่าการได้มาเรียนนะคะ Ex-MBA KU เนี่ยถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก ๆ แล้วก็เป็นโอกาสใหม่ ๆ ของชีวิต
ยืนยันว่ามาเรียนที่นี่นะคะได้ประโยชน์จริงๆนะคะ พวกเราได้นำวิชาความรู้เนี่ยไปใช้กับธุรกิจของพวกเราทุกคนนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนเชิญนะครับมารับความรู้แล้วก็มาสร้างเครือข่ายร่วมกันครับ